สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม นี่ มา หนหวยรีสอร์ทครับผม เอ้า อีพ่อเจ้าไปทางไหนล่ะ ฮะ พ่อเราไปใช้แล้วโอ้เพิ่นได้ รถมอไซค์ ได้ ขี่แล้วครับเนี่ยนี่ครับหนหวยรีสอร์ทได้มือเนี่ย เอ้ามะเขือเพิ่นคือตัดทิ่มแล้วครับนะ โอ้ยแม่เอาไปดองเลยนะเนี่ย ก็บ่เก็บ เอาไปดองไว้ นะครับ เบิ่ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ่าวเดะๆครับผม หวยรีสอร์ทเพิ่นเฮ็ดหยังน้อเพิ่นสิไถอิหยังกันน้อ โอ้ เตรียมดินไว้ทวารเขาบ่คือเพิ่นเฮ็ดหยังน้อยน้อครับเนี่ย ฝนก็บ่ตกแรงปานใดครับผม นะครับรถตัวแรงเพิ่นก็เลย เร็ว เร็วแรงทะลุนรกอีหลีครับผม เพิ่นสิไป แล่นอยู่ทางถนนก็เร็วคัก มาแล่นอยู่นี่ก็ ทนทานแข็งแรงดีครับผม ใช้งานได้คล่อง <laughs> โอ้ นี่ครับออกกำลังกายไปนำครับผม บ่ต้องไป เดินวิ่งอยู่บนลู่ครับผม นี่มาย่างนำตามกฎข้อยเหล็กครับผมออกกำลังกาย ผมได้แนวอยู่แนวกินมาฝากเพิ่นอยู่ครับมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินกับเพิ่น นะครับ ครับผมได้แนวของมาต้อนเพิ่นมื้อนี้ ได้เนื้อได้ไส้ ก้อยครับผมก้อยไส้เด้ครับเนี่ย ก้อยไส้นะ ก้อยไส้งัวครับนะ เฮ้ย นี่ครับรอยเลือด นี่ก็ดี ผงข้าวคั่วพร้อม ย้านเพิ่นบ่มีนะครับอยู่นา โอ้มีเยอะอีต้น เก็บไปตักเลย ข้าวคั่วโอ้แม่น นี่ครับ เนื้อใหม่ๆเลยครับนี่ นี่แล้วมันให้ไหลอยู่ตรงใส่นี่ครับก้อย ใส่ ผักก็เตรียมมา แต่บ้านแล้วครับ หัว มากินข้าวก่อน เอาฝนตกบ่ฮอดเจ้าอ่ะ เพิ่นสิปลูกมันแก้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ก้อยแต่ส่วนเครื่องในบ่วะ นะครับเนาะ ก้อยแต่ส่วนเครื่องในเลย เนื้อไม่ต้อง เพราะว่าเจาะ เนื้อจักหน่อย นี่ครับผม มาครับมา รอยเลือดไปเลยครับมื้อนี้สด เลือดโกกๆเลย สามใส่กัน เอา รอยเลือดไปเลยครับผม แกะอติก็ได้ เนี่ยดีขี้มาใส่แล้วครับเนี่ย โอ้ย มัดแน่นเลย เป็นว่ามันจะปลูกมันแก้วครับผม รอยเลือดไปเลย ครับ รอยเลือดรอยเลือด ใส่ที่หลัง เอาถุงมันหัวว่ะ มัน เน้นเครื่องในครับมื้อนี้ก้อยเครื่องในก้อย ก้อยเครื่องใน ก้อยใส่
ว่ามันกินหมา
แม่นอยู่มันเกี่ยว
อันนี้เฮ้ยหัวสีไปกุดแม่หัวใหญ่ลิ้น
โอ้ยบัวของข่อยอีกก็หลาย
บ่ของเจ้าสีหยังนะ
จักสีเหลืองสี
ของข่อยสีลำ
ม่วง
ไฟใหม่มันได้สีลำ
เขาไปในตู้ที่
สีม่วงนี่แหละแม่นบ่วะโอ้แม่นสีม่วงเด้
สีม่วง สีม่วงสีเหลือง
สีตับหมูแม่แต่ว่าในสีม่วง เพิ่นว่ายอดละ2 บาทเด้อบ่ยมักกัน เฮาหาวมาเฮามาถิ่มไว้ซื่อมันเกิด
แม่น
เพิ่นปลูกไว้นำห้องเด้ตอนขาดเบิดแล้ว บาดฮ้อนคักว่ะ
โอ้มาซื้อเด้อครับเด้อมันแก้ว บ่าวเด็กๆกำลังไถที่ปลูกแล้วครับยกร่องขึ้นคูแล้ว
โอ้ย มันจะเกิดบ่ล่ะครับ ที่แรกเฮ็ดคู่นี้หน่อยนึงเฮ็ดไว้ละ10ล้อเหยียบเบิด 10ล้อเขาเจ้ามาขุดสงสาร
รอยเลือดเลย
ปลูกหยังหยังก็บ่เป็นราคาอ้อยก็บ่เป็นเฮ้ยมันก็บ่เป็นเฮ็ดจั่งใดก็ซั่น
ม่วงก็บ่เป็น
บ่มีแนวอันเป็นแล้วกัน
ตายยังเขียดแล้วครับ อยู่
มาเงินโควิดก็จักอยู่ไส
เจ้าได้เป็น รถ มอเตอร์ไซค์ผู้ใดมาขี่เลย
มอไซค์ของบ่าวเพิ่น
บ่
ไอ้กึม มันตัวข่อยเปลี่ยนแต่ล้อหลายข่อยได้เอารถ ซื้อเอาล่ะบ่า ไปซื้อดอกมาขี่ซะก่อนผ่อนทีหลังว่าซั่นเอาไปขี่นะมัน6 ล้านแล้วว่าซั่น
แม่นอยู่
เพิ่นว่าสิเอาให้เจ้าคือละคันหนึ่งที่หน้า ถามเบิ่งเอาไปหยังเพิ่นสิเอาบ่ล่ะเขาว่า
โอ้ มันอยากได้ LS หน้าแอร์บ่ขายซ้ำ
โอ้คันนั้นน่ะ
ที่หน้าน้ำมันนก็มี ว่าสิ
โอ้ย
เอาแต่พุ่น
โต๊ะคักกว่ากัน
ต้องเฮ็ดเครื่องใหม่เบิดแล้วนี่ครับโอ้ย มื้อนี้พอดีถูกกันกับ เจ้าของเครื่องเนี่ยครับเพิ่นเลยจัดให้ได้ใส่เลย
โอ้
ใส่เครื่องในเลยครับ
มันสิบ่งามใส่บ่เฮ้ย แดงเลยเนาะมีคันหนึ่งแม่ที่โตไปถ่ายคลิปแรกมันไปไสคือบ่เห็นขี่
โอ้นั่นก็
ไปเด่นขี่แล้วครับเพราะมันเป็นแต่มุนอยู่ <laughs> บ่เหลีย โอ้ยยังเปียกเลย
นี่ครับรอยเลือดรอยเลือดครับผม อีหยังเกาะเจ้าว่า
อันเอา
รอยเลือดครับมื้อนี้ก้อยรอยเลือด
ว่าเสร็จแล้วห่วงยางเอาซุบซีบบ่ครับร้อยกินครับ
แล้วลงเอาห่วงยางแล้วลงมาลอยกินโลด
มันหลาย
เดี๋ยว นี่เขาเอิ้นรอยเลือดของแท้ครับผม เพิ่นว่าเอาห่วงยางกับใส่เสื้อชูชีพลงไปลอยกินเลยเพิ่นว่า
โอ้ยแต่แกมีขันของเนี่ย
ครับก้อยลอยเลือด
ว่าสิว่าถามเอาเขามาจอดซื้อน้ำแข็งอยู่เฮียนบันพะยังเอ้า มันขี่น้ำอยู่ที่ยายจอยว่าเขาเลยว่าสิว่ามีหมาเป็นเพื่อนดีกว่าเพื่อนน้ำหมา เนี่ยนั่งปวดทั้งหลังจับเดี่ยวพ่อมย่านเขา
ทำไม
หอดหน้าพี่ไว้ กำลังเขาโค้ง
แต่เขาไปดำ
ยันมอไซค์เหยียบมันลงควาย กำลัง หมาถีบทรงว่าสิว่า ยันรถมอไซค์ผมเหยียบมันฝุ่นเนาะทั้งถังน้ำมันทั้งน้ำแข็ง
แต่เขายังหลงป่าหมาก็ยังหลงนำเนาะ เขา
มันจำกินว่าได
หลงแต่เขา
โอ้อัน
กลับมาแล้ว
อยู่ไสฮะที่เลยบ่
กำแพงเพชรบ่คือซื่อแล้ว
เจ้าไปหายังหาเห็ดบ่
แม่นหาของป่ากัน
ยังของปลาพระฤาษีบ่
จ้า เอ้ย ยอดเลยครับ ก้อยเครื่องในเนาะมื้อนี้
พื้นที่สิใหญ่เติบบ่ เป็นพันไร่พุ่นว่าคือสิหลงเหรอ
โอ้ย
ว่าจะพันล่ะติ
10 กิโลจากจุดเฮีย
ปาด แต่ในมีแต่โคกคือกันบ่ได้เข้าไปในหันต้นไม้มันบ่จักได้เด้คันว่าลง
10 กิโลเนาะ
กินยุ่งได้เด้
ซั่นแหล้วหมาก็ยังได้เข้าน้ำเกลือเนาะ
ว้า
อีหลีแหล้ว
บ่
เออมันบ่มีแนวกิน โอ้ครับสุดยอดเลยนี่ ก้อยเครื่องใน ใส่ล้วนๆใส่ อย่างเยอะเลยครับ รอยเลือด ต้องเอา ห่วงยางกับเสื้อชูชีพเลยครับเด้อมันลงมากินรอยกินเลยนี่ รอยเลือดนี่เขาเอิ้นของแท้
สอนบ่ต้องนะครับเอาหลอดดูดเอา <laughs> คือเฮ็ดระบายเนี่ย
นะครับซีมกันนะ ขมอำลำเลยครับผม สุดยอด
เดี๋ยวมันก็ไปกินเหียนกอดกอดงานเนาะ เอิ้นลงขึ้น ยินเสียง บ่ลุกหามเนาะได้ปานนั้น ห้อยรอรถไงนี่รถเลย พอแล้วนอนลง ว่า มุดดูเดี๋ยว อาบน้ำ <laughs> ฮ้อนนึกเก่าได้นี่เอาตั้งไว้จังซี่ ป๊าดว่า เอา อาหารสิงโตมาอีกแล้วครับ
มาสู่ผู้เพิ่นนอนหน้าพี่แล้วเนาะ
ป๊าด แต่ย่ำล้างหน้าบายบ่ได้หน้าเจ้าของมันได้เฮ็ดจังซี่เอาไหม
สิบาทบ่
<laughs> ว่าจะบาด
ห้ามคุยนะครับแล้วสดเอาอย่างเดียวครับ
ท้องกันนะเฮ้ย
ผมอมล้ำเลย
บาด หอมหวานเลย
อืม
มันอากาศต้องให้ สับปะรด มันสาดเป็นบ่
อืม
นอน
อืม
เนื้อมันก็กลายไป
มันต้องให้หมา ที่
นี่แหละมันเขา
ก้อยเครื่องก้อยใส่เครื่องในครับผม
นี่
เท่าไหร่เลย
มาแล้วเดินทางมาไกลเหลือเกิน นี่ของหูหรอก
โอ้ยเขาหู
เจ้าเคยบ่
อืม มันเป็นแมงเหรอเจ้า
อันนี้เราเขาหูไปเจ้าเที่ยวเขาบ่
อืม
จะว่าขอเห็นเดี๋ยวที่ออกมันจังออกเลย แต่มันเจ็บพุ่นดอก
เจ้าหูเมีย
จังหูจักเฮ็ดใดก็บ่ออกเนาะ จนโตขาว
อืม
ยังออก อันใดแห้งใส่เข้าไปเลย
อืม
บักนาว เรา เอาเข้าไปนะหั่น
มันบ่ดิ้นบ่เฮ้ย
ดิ้น ติ่งแต่ว่าบ่ออกกัดคือเก่า
อืม
สังเกตเบิ่งแต่ว่าดึงออกจากมันเป็นหนังเป็นจังได๋ก็ซั่น
อืม
บ่ยอมออกมา ยาสูบเนี่ยยามมันเจ็บครั้งเรายังเอาแต่ไว้คัก
อืม
จังไดยังพุงลวงออกมาหมดเลยตัวขาวแอ๊ะแตะอยู่ว่ามัน โอ้มีแห้งละสุดละ โอ้โห
สุดยอดเลย
อันนี้เขาเปิดง่ามใสด้วยครับอันนี้สดใส
อืม โอ้คักคัก
ในการเนี่ย
ใส่ล้วน
มิถุนาบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ มันพฤษภา
ๆคือผ้าอยู่
พุ่นละ มิถุนาพุ่นละมันสิตรงเฮาว่ะ
อืมเพราะว่าสิ้นเดือนนี่แหละ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ สดเอาสดเอา
ข่อยยังว่าข่อยเอาห่วงยางลงมันเบิดล่ะ
บ่ รอยเลือด
โอ้ยกินทงสิมันก็ได้การพุ่นแล้วเฮ้ย
อืม เขากับเนื้อใจเยอะ
ในการที่เราแซ่บ
หาพันเขามาเยอะ
มันเป็นหนังมันเหนียวโพดป่ะ เอาห้องบัดแข็งโพดไม่ได้ขายเบิด
บ่ หนึ่งได้เท่าเดียว
นะมันหวานถ่วมดี
เยอะสองที่ดิมันก็ติดจังเชียว
มันขึ้นอยู่กับอากาศก็มา ลองมาเบิ่งจัก2 ชั่วโมงหนึ่งมันพอดีป่ะ
คมแบบ รายการนะครับ
ผมอำลำ จักเป็นไดที่คำว่าอ้ำลำแปลดิภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
อยู่ในนั่นแหละอำลำครับ กลมกล่อมแหละ
ขันนวดกันนวดเลิก ผมพอดีแล้วครับผมอำลำแบบ พอแห้งเกินไปว่า พอดีครับ น้ำแม่นในอีลำเด้อ อันนั้นไปเป็นยากระเพาะได้การเด้อันเตียปองหู นี่ไหม ไม่เอาไว้ให้อม เอาอมยำกินเลยมันเย็นกระเพาะจอยเลย
แล้วก็นึกก่อยได้ซีนเต้นเนื้อครับผม มื้อนี้ เคียงขายเนื้อเพิ่นจัดให้พิเศษเลย
กับประเทศง่ำใส่เลยบ่ ก้อยใส่
นี่เนาะ คืออยากกินกล้วยใส่ด้นนะครับ เดือดมา นี่ใส่พร้อม
ใส่คือก้อยใส่กันน้ำมันเลยสวรรค์เลยเป๊ะเลย ไม่เหลือดอกเห็ดขึ้นแขนนะ แกงใหม่น้ำจอยหวาน
ดูครับผมสุดยอด
ดีเลยกันโต หมื่นเครื่องในตัวนี้เฮ้ย เลี้ยวบ่ไหล เอาปล่อยไปเถอะเอามาลงนี่บ่
ลงกันเบิดแล้ว ยังแบบ ผู้ใดก็ซอยบ่ได้เด้อมีแต่หมอผู้เดียว
ว้า
ถ้าจะสู้ก็ซอยบ่ได้ดอกครับ สิเป็นนักหมาใหม่จนเกณฑ์ก็บ่ได้
มันลงมาไกลแล้วมันย่านตีเทื่อน
แต่หมอจะแพทย์เยอะยังซอย คนก็ยังระวังตัวเจ้าของครับผมเพราะว่า
ตัวเขายีรักษาแล้วกันเขาหูเบิ่งอาการบ่ไหวเขาปล่อยถิ่มเลยเด้หมอกินตำบักหุ่งเสืออยู่เนาะพวกมึงไข่ซักอยู่ <laughs> หมอก็ย่านติดเสียแล้วเรื่องใดก็สั่น
คือเขาประเมินแล้วมันเอา คือภายในเบิดแล้วใช่ไหมคือมันเอาบ่ทันแล้ว มันทันละ
นี่แล้วคืออันนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็อันนี้ได้อากาศมันร้อน
มันเป็นห่วงก็ด้าน
ยันมานำทางอากาศเด้อ
ฝนตก ฝนตกเป็นไข้พร้อม
อย่าว่าแต่ไข่ตัวหมู่บ้านเสียงเปลี่ยนเลย ถ้าฝนมาเลยเนาะ ดอกยางจังน้ำที่เข้าตาเดียวก็บ่เห็นหุ่ง ยีโร่ก็บ่ได้เนาะ โอ้
ได้การได้การครับผม โอ้สวดเอาเลย
โอ้ยมันคือตัวให้
แล้ว ลงเป็นร้อยเอา
ว่า
ร้อยเลือด
พี่สไตล์อยู่เฮ้ย
ที่จะตายเอา
เอาเป็นจะทาคิดปากคิดเดือดให้ฟีเสียไอ้ท่าน ครับ
ข่อยก็สิเลาะ
เนี่ยนะครับ โอ้เด็กๆใหม่ๆเดี๋ยวเนาะ
เฮ้ยกินอยู่เที่ยนึงเหรอจะไปบวช
เอาขันบ่บวชไปกินบ่
โอ้ย ยังก็คือเจ้าอาวาสบ่ฮะหลวงพี่อาจารย์ เน้นน้อยเน้นน้อยปลุกเนาะเด็กๆเนาะมือบุญเดือนสี่เลย
ธรรมดามันปล่อยอยู่แค่เดียวมาละ
แค่เดียว นี่เกิดเป็นคนมาไม่กินก้อยมือแบบแซ่บก็ <laughs> ตอนไปบวชก็ เด็กน้อย
ว่า ก้อยเด็กก็ว่าได้บ่เด็กปานใดก็เอาไปโลด
มาอยู่ดอก ซ้ำประมาณทำนี่แหละ เต็มเลยเนาะ สดเอาสดเอาจะเบิดไอ้แหลดเนาะ
เพิ่นอนุโลมอยู่ในรอบปีมีเที่ยเดียว
นี่เทีเดียว
คือบุญเดือนสี่
เรือ
คือว่ามือปล่อยผีพระโอ้
แบบ
<laughs> ปล่อยเพิ่นมวนพระไม่นะ พระไม่บวชหลายบ่ล่ะเพิ่นก็สิหิวแนวตามมือต่อไปบ่ได้เด้ ผิดอาบัติเด้
ครับ ยอดพักเม็กไว้ครับโอ้ย
โอ้ยช่วงนั้นพอดีมันแรงเนาะมัน หนวดมัน
เดือนสีเนาะครับเออคักคัก
ที่ใดแต่ปีนี้เฮ้ย มันจัดงานบ่ได้ มันเลยบ่ม่วน
เดี๋ยวเพิ่นเซลแล้วนอนยำใดก็พากันแบบ มันฮือคือเดี๋ยวแม่ผ่านอันท่อนดุงไป
โอ้แคมเพิร์ดว่ะ
ฮือขึ้นเบิดไปเห็นได้ขำโคโลอยู่เนาะบ่ได้อะ
เอา ธรรมดาเนาะ
นอนเนาะไปสิไป ค่าแต่อันดึงอันหาก็บ่ได้แล้วเนาะ เขาเอิ้นว่านอนแหละครับ
เอานั่นล่ะชุดวันเกิด
ครับ โอ้
ผมใส่รอบนึงแต้วเสาครับนั่งเดียวอยู่ของผม เห็นมา ป๊าดหมดคันไหมสามารถหรอวะ
ครับ ยอดเลย
นี่พักทะละแหน่
บ่เคย
ในการหน่อยใส่
ยอดแล้วครับขมอำลำขมพอดีขมแซ่บ
โอ้เฮากินบ่เบิดเฮาเอาไว้เฮาเข้าเมียบ้าน <laughs> มันเลยบูด
นี่ครับ สวนปาล์ม อยู่ข้างๆได้สำเนียงโอเคแล้ว
มึงจะดูมันเป็นหยังกัน
เป็นผลผลิตได้ครับเนี่ย
ตัว <laughs> สิดูมันเอาเทถิ่มไว้นั่น เอาละบ่
ครับเถียงหน้าหน่อย ครับได้จังหวะเด้อนี่
ได้แล้วบ่เฮ้ย
ได้จังหวะสุดท้ายเด้อนี่
สองแกงหวานสี่
<laughs> โอ้เดี๋ยว
โอ้ยแดดร้อนอีกแล้ว
นี่ครับอ๋อ
ครับเอา สามสี่
เด้เด้
เจ้าคือสูงกว่าข่อยคักแต่เจ้ายืนอยู่สูงบ่
ยืนอยู่บนสูงโพด นี่ครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ
ครับ
แสบแสบเลยมือดีโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยยามใดทีเดียวเนาะบัดที่นี่
โอ้ย
ตัดหญ้าอีก
ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะครับเด้อร่ำรวยร่ำรวย
ครับครับถึกเลขถึกเบอร์นะหวยเพิ่นก็บอกอะเด้
อืม
ว่าสิซื้ออยู่บ่ได้ซื้อจ้าเที่ยครับ
อืม ร่ำรวยร่ำรวยครับผม อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ